คุณผู้ชมไปต่อศรีสะเกษนะคะ ตำบลหนองไฮเพิ่นชูงานบุญคุ้มข้าวใหญ่ไหว้พระธาตุหนุนดวง เปิดมหกรรมวันกุยโลกประจำปี 2568 หวังสิฟื้นวัฒนธรรมอันเป็นอัตลักษณ์ชาติพันธุ์กุยให้เป็นที่เลื่องลือค่ะ ที่วัดนาโนนพระธาตุหนุนดวง ตำบลหนองไฮ อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษค่ะ นายอนุพงษ์ สุขสมนิต ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานเปิดงาน ส่งเสริมเอกลักษณ์งานบุญกุ้มข้าวใหญ่ไหว้พระธาตุหนุนดวง มหกรรมวันกุยโลกประจำปี 2568 โดยทางสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ว่าสิเป็นพ่อกำนัน พ่อผู้ใหญ่บ้านนะคะ ผู้นำชาติพันธุ์กุยจากจังหวัดสุรินทร์ จังหวัดบุรีรัมย์ จังหวัดอุบลราชธานี ตลอดจนชาติพันธุ์กุยจากราชอาณาจักรกัมพูชา สปป.ลาว และกะทางเวียดนาม เพิ่นกะมาร่วมงานนำ บรรยากาศคึกคักหลายค่ะ เพื่อส่งเสริมและกะพัฒนาสืบทอดวัฒนธรรมประเพณีและกะภูมิปัญญาท้องถิ่นที่ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของชุมชน ให้คงอยู่อย่างยั่งยืน นอกจากนี้ยังเป็นการส่งเสริมแลกเปลี่ยนเรียนรู้สืบทอดวัฒนธรรมเกี่ยวกับชาติพันธุ์กุย หรือว่ากวยนั่นเองนะคะ กับกลุ่มชาติพันธุ์ว่าสิเป็นในประเทศและกะประเทศเพื่อนบ้าน รองรับการท่องเที่ยวของชุมชน ให้มีรายได้ งานนี้กำหนดจัดขึ้นนะคะ จัดมาตั้งแต่วันที่ 12 แล้ว เพิ่นสิจัดไปฮอดวันที่ 20 กุมภาพันธ์นี้ ผู้ใดอยากไปเที่ยวงานไปเบิ่งความหลากหลายของกลุ่มชาติพันธุ์ก็ไปได้นะคะ ซึ่งภายในงานนะคะจะมีการจัดตั้งสถาบันชาติพันธุ์กุย การจัดพิมพ์และก็เฉลิมฉลองพจนานุกรมกุยนะคะ กุยบูนะคะ นานาชาตินำ และก็การแสดงวิถีวัฒนธรรมภูมิปัญญาของชาวกุยจากพื้นที่ต่างๆนะคะ นี่เพิ่นก็นั่งกินข้าวแบบนี้นะคะ
ครับ
ใส่มือเลย แล้วก็เรื่องของการแต่งกายนี่ถือเป็นเอกลักษณ์ นั่งกินกับพื้นแบบนี้แซ่บหลายแล้วค่ะ ล้อมวงกัน เมนูอาหารก็สิหลากหลายนำของพื้นที่พื้นถิ่น ซึ่งวัฒนธรรมนี่บ่ว่าสิเป็นในประเทศและก็ต่างประเทศ ประเทศเพื่อนบ้าน แสดงถึงวิถีชาติพันธุ์กุยของช้าง และก็เป็นการกินพาแลงอย่างที่บอกไป กินพาแลง เบิ่งแยงพระธาตุนั่นเองค่ะ